ถ้าเราแพ้บอทสองคน ถ้าสองคนเราแพ้บอท
ตุ๊ดคู่นะ
ตุ๊ดคู่ Say hello ท่านผู้ชมทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Venmozy กันอีกครั้งหนึ่งแหมไม่ได้อัดคลิปกัน เลย อะไร แมวที่ไหนเนี่ย นะเรียกได้ว่าไม่ได้อัดคลิปกันมานานมากเลยนะก็แบบ
ใช่อัดบ้างครับทำทำยอดหน่อย
อืม ทำเออทำยอดนิดนึง นะยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมเอ่อ No Time to Relax นะฮะ
เรามา relax กันดีกว่าวะ
มาดูกัน เออมาดูกัน
relax หรือมาหัวร้อน
เรามาเรามาเรามา relax กันในเกม No Time to Relax ย้อนแย้งไหม
<laughs> ชื่อโคตรย้อนแย้งเลยนะ
ย้อนแย้งหน่อยไหม
ไม่มีเวลาให้
<laughs>
relax แล้วตอนนี้
วันนี้เราก็
เราก็
มี Challenge ด้วยนะ
เล่นอะไรอ่ะ
Challenge Challenge เนาะ คืองี้ท่านผู้ชม เราจะแข่งกันสองคนแต่เราจะเพิ่มบอทเข้าไปด้วยนะเพิ่มบอทไปด้วย ถ้าเราแพ้บอทสองคน ถ้าสองคนเราแพ้บอท
ตุ๊ดคู่นะ
ตุ๊ดคู่เรา
เออ
เราจะเป็นตุ๊ดหนึ่งคลิปเลยไหมหนึ่งคลิปหรือว่า
เออหนึ่งคลิปเลยหนึ่งคลิปเลย
หรือว่าไง หนึ่งคลิปเลยเหรอ่ะเกมแรกเนี่ยเราจะแข่งกันว่าใครจะ
เอ๊ะ
ได้เป็นสาวสวยนะ และเกมที่สองเนี่ยเราจะดูว่าใครแพ้ใครชนะเออแล้วคนนั้นจะต้องเป็น
อ่า
เออทำแผนทำแผน
เป็นอะไร เป็นอะไร
เออก็เป็น ชะนีไงคะ โอ้ย
<laughs> สัตว์
ตายละ เออคือเราเล่นกันแบบแชร์จอนะท่านผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมมันเมาส์มันเปลี่ยนไปเลือกคนนู้นคนนี้คือผมเล่นกันแบบแชร์แบบเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ
ใช่ remote play remote play
รีโมทกัน remote play กัน นะ แต๋วคู่เลยนะแต๋วออกอุ้ย้เมืองสวยจัง
เข้ามาเด็กอู เมือง เมืองหิมะ
ไปกันฮะ
มาแล้วครับ อันนี้ตามผมนะครับ โมอย่าขยับเมาส์ซื้อรถกันเลยว่ะ
นี่ครับ
เพื่อจะได้เดินทางสะดวก แล้วก็ทำงานร้านไก่
แหม
แบบรวดเร็ว
เฮ้ย ไอเด็กร้าน
มาไป
C อะไรอะร้าน C บวกอะ ซี เอ็กซ์ อะ ไม่ใช่ เคเอฟซีแต่เป็นซี
ใช่กินข้าว
เอ็กซ์ อย่างนั้นน่ะ
กินอะไรดีวะ
อืม
กินเบอร์เกอร์ไปหนึ่งคำว่ะ แล้วก็ทำงานหมดเปลือก
เอานะก็ อ่า
นี่นะครับคือชีวิตของผมเอง
สายที่สองฮะน้องคุกกี้ น้องคุกกี้น้องคุกกี้มานี่น้องคุกกี้มานี่เลย
พี่ไปไหน คุกกี้มาซื้อภาชนะ
ซื้อรถ ซื้อรถซื้อรถซื้อรถก่อน
support ซื้อรถแล้วก็หางานทำ
นี่
ทำร้าน market นะครับน้องคุกกี้
หาเงิน มาเก็ต ไปที่ร้านเค
ไปไปกินข้าวก่อน
เอฟซีก่อน
ไม่มีตังค์เนี่ย
อุ้ยไม่มีตังค์นี่หว่า
เอาแล้ว เอาแล้ว เอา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 
เอากดผิดกดผิดเอาเดี๋ยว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 โลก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 
เอาแล้วว่ะผมได้แล้วผู้โชคดี
โลกค่ะโลกโลกสักนิด
ยังครับ มันเพิ่งเริ่มเกม
จิตแจ่มใส
เพิ่งเริ่มเกม
โลกนิดนึงลดนิดนึง
เอ้ย กินเป็นฟรายครับกินเป็นฟราย
เวลาเหลือ เอออย่าขยับเนาะ
ยังไม่ได้ขยับเลย
อี ขยับแล้วไม่ใช่หรอ
ฉันยังไม่ขยับ
เออ เขาเรียนเหรอเฮ้ย
เออว่ะ
การศึกษาว่ะมีความรู้คู่คุณธรรมจริงให้ตายเถอะยอมแพ้
เขามีความรู้ ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมเราเล่นกันสองคน <laughs> เรายังหาคนเล่นไม่ได้
เราไม่มีเพื่อนอ่ะท่านผู้ชมคนไหนมีมี add add จริงๆ add Steam มาได้นะอยากจะเล่นแล้วก็เราจะแชร์รีโมทกันป่ะนะ
ใช่ใช่
สนใจก็แชร์รีโมทมาเล่นร่วมจมร่วมแจมใช่ใครจะ
ใช่ จะได้ครบสี่คนจะได้มันกว่านี้
collab ก็
นี่ก็นั่นแหละ
ส่งมาได้เลยนะครับใคร
ลองเทคไว้ก่อน
collab ก็คุยกันทางเพจได้เลย
เฮ้ย
collab นะ
เฮ้ยเฮ้ย
หวังให้ใครสักคนมา collab อยู่
สายเรียนว่ะ <laughs>
เฮ้ยอะไรอ่ะมันทำอะไรเมื่อกี้
เรียนเสร็จแล้วมาเรียนจบไปขั้นหนึ่งไปเรียนทำงานร้านฟินเน็ก
โอ้ my god เฮ้ย
ซื้อหวยว่ะ
อันน่าซื้อหวยสายหวย
สายหวย ให้น้องหิมะหน่อยน้องหิมะได้เริ่มขึ้นแล้วอันนี้ผมเองนะครับตัวนี้
โดนหมีส่อง
เอ่อโดนหมีส่อง
คือตัวเนียเนี่ยจะเป็นมนุษย์หิมะอ้าวอ้าว
<laughs> ไม่หิมะแล้วว่ะ
นี่พูดไปเองไม่หิมะซะแล้ว
จะเป็นฮิพูดได้ใช่ไหม
มาลัย
ไปเรียนต่อเรียนเป็นไง
รู้ไม่ซื้อไม่ตัดด้วยไม่ตัดด้วย
การศึกษาต้องมาก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ใครอ๋อไอโมเหรอ
จัดรวยจัดรวยจัดรวยจัดชัดเจน
ทำงานอย่างเดียวไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยแล้วครับพวกนี้แบร์เปล่าแบร์คอมโบอ่ะ
ซื้อไม่ทันช่างมัน
<laughs> น้อง robot กันดีกว่าโดนแมวข่วนนะ in love มันเรียนมันซื้อสัตว์ยังอ่ะซื้อไปแล้วปะมัน
อืม
กดเหมือนกดใครมา
เออ
อุ้ยกินแบร์คอมโบด้วยว่ะเดี๋ยวดูพี่ไว้ก่อนพี่อะมาช้าแต่มาแน่เฮ้ย
เฮ้ย โถเอ้ย
เจ้าจะได้ร้อง
ก็มาดิครับ
เราต้อง ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปว่ะ
เฮ้ยทำไมมันเรียนสูงจังอะ
ไม่รู้มันรีบว่ะมีคนรีบอีกแล้วว่ะ
รีบเรียนรีบเรียน
อ้อยทำฟันอะไรเนี่ยล็อกแคนดี้เอาน้องก่อนน้องอ่าน้องหมาผู้น่ารัก
หมามีหมา
ก็ไปเปลี่ยนงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนการเปลี่ยนงานอ่ะ
อ่าเปลี่ยนไม่ได้อัตราเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เปลี่ยนไม่ได้เอ อ เสียเวลาเดินอีกแล้วอย่าขยับเมาส์ลูกพ่อ
ไม่นะ ไม่ได้ขยับ
ทำงานยาวๆเลยสัปดาห์นี้ทำงานไปก่อน
เฮ้ยทำไมขากูแหว่งวะ
<laughs> โดนใครกัดมา
ขา ขาแหว่ง
คือแมวเหรอชอบตัวไหนอ่ะไม่เอาไม่ได้ขยับเมาส์เลยไม่ซื้ออาหารให้แมวด้วยโคตรเดือด
เฮ้ยแมว เออว่ะลืมซื้อเดือด
<laughs> รู้แล้วว่ะทุกคนครับ
เดือดไปเดือดไปบางทีก็เดือดไป
สามวีคสามวีค
ขออภัยขออภัยเออ
พี่จะทำงานแบบมุ่งมั่นว่ะวันเนี้ยโอ้ยกินเบอร์เกอร์ว่ะอร่อยไหมโมเบอร์เกอร์แซ่บไหมแซ่บ
ไม่เคยไม่เคยซอฟเตตตรงนั้นเลย
โอ้โหแม่งอัดงานอย่างเดียวน้องกวางน้องกวางในเดียวว่าไง โฟกอะไรโฟกออกกำลังกายป่ะอ๋อไม่ใช่มาทำงาน
โอ๊ย ฟิตหุ่น
เป็นนี่ โอ้โห
ยิมไงเป็นไอ้นี่ไง เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าโคชเปล่า
เออผู้ดูแล
โคชเปล่า เขาเรียกว่าอะไรนะเทรนเนอร์
เออโค้ชโค้ช
เทรนเนอร์
เทรนเนอร์เออ
เทรนเนอร์
การเยอะจังอะไรอะ ยู เอฟ โอ ไปพิพิธภัณฑ์เสียเงินอีก
What the fuck
อ้อมาแล้วว่ะ แจ้งหนี้
ตื๊ดเติด
กินเงิน
ๆ ๆ เติด เติด ๆ ๆ
จ่ายหนี้ก่อนเลยว่ะ
เฮ้ย
คนมันรวย
โอ้โฮรวยจัดจ่ายหนี้เลย
ก็อย่างเงี้ยแหละ <chuckles>
เอาว่ะ
ค่อยๆว่ะ
บ้าง
เราไม่รีบ
เอาบ้าง เฮ้ย
น้องหมา
เฮ้ย น้องรักเรา
น้องแมว
เออ สักหน่อยไป นิดสักหน่อยไม่เป็นไร
ซื้อหวยอีกแล้ว จ่ายหนี้ปะล่ะโอ้โห
ไม่เอาจ่ายเลย รวยจัด
เป็นเปลี่ยนงานด้วยเหรอ
รวยจัด จ้าน
เลื่อนขั้นว่ะ
เปลี่ยนงานเลย และไปกินข้าว
ตังค์ไม่พอ
วนกลับมา โอ๊ย ชะ
<laughs>
แน่นิดหนึ่ง
นี่คือ plan นะฮะนี่คือ plan
นิดหนึ่ง ๆ ๆ ๆ นิดหนึ่ง
กินเป็นไฟโง่ๆ <chuckles> หนึ่งบทเพลง
แล้ว แล้วกูไม่มีอะไรเพิ่มเลย
<chuckles>
<chuckles> ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยโดน ยู เอฟ โอ ดูดไป โอ้โหดูใส่ชุดทำงานในห้าง
เนี่ยคนเขามีการศึกษากันหมดแล้วเนี่ย
<chuckles> กูมียังวะ กูมีนิดนึง
ยัง
มีนิดเดียว <chuckles> ไอโมไม่มีเลย <chuckles>
อ้าวเหรอไม่มี ไม่มีไม่มีเลย
เออ กดไปขั้นหนึ่งมั้ง
ไร้การศึกษาที่สุด
นี่ต้องค่อยๆว่ะค่อยๆอัพอัพเงินอัพอัพงานอัพการไป
เล่นอะไรกันน่ะ
เฮ้ยช่วงนี้คนเขาจ่ายจ่ายตังค์ภาษี
ภาษีจะไปจ่ายทำไม
เฮ้ยเลื่อนขั้นแล้วว่ะ
เขาเอาภาษีเราไปโกง
ภาษีให้ประชารัฐ
เฮ้ย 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 กูว่ากูเล่นหนักแล้ว มึงเล่นหนักกว่ากูอีก
<laughs> ไม่นะ
รวย
<chuckles>
โดนแล้วล่ะ
ทำงานที่ไหนวะลืม
ถ้าช่องนี้บินก็เป็นกำลังใจกดซับ กดแชร์ กด Subscribe ก่อนที่ช่องนี้จะหายไป
ให้กับผมด้วยนะครับ อยู่ดีก็เรียนจบขึ้นมาทันใด โอ้โหตดหมูขึ้น
ตูดหมูราคาขึ้น
สวยน้องเพชรน้องเพชรชื่ออะไรอ่ะแมวชื่ออะไรอ่ะน้องเพชรเหรอ
น้องคิตตี้
<chuckles> อ๋อ คิตตี้สีสีฉัดนะนะนั่นมันนิกกี้
เออ ยังจะต่อ
กินเด้กินเด้ชิกกี้บักเก็ตอ่ะ <chuckles>
ไม่เอา แพง แพง ไม่เอา
<chuckles> ยังไม่ได้เรียนเลยอ่ะ โง่เนี่ยเรานี่ไม่มีการศึกษาเลยว่ะ
เฮ้ย
<chuckles>
โอ้โฮ
เฮ้ย
เหยียด เหยียดเหยียด
ขิงเนี่ย <chuckles>
โดนเหยียดว่ะ เกินไปแล้ว
เฮ้ย
นะ
ไปเปลี่ยนงานดีกว่า
เปลี่ยนไม่ได้
เฮ้ยทำไมจะเปลี่ยนไม่ได้
เฮ้ย เป็นนักเรียนว่ะ เป็นนักศึกษา นักล่าปริญญา
เฮ้ย มาแล้ววะ
อ้าวตากูนี่หว่า อา
ก็มาดิครับ
อืมดื่ม
ว่าไง อาหารหมดแล้วน้อง ซื้อไม่ซื้ออาหารให้น้องเหรอ ปล่อยน้องอดอยากไปเลยเหรอ่ะโคตรโหดเลยว่ะ
ว่าลืมซื้ออาหารให้น้องว้า
<laughs> ปล่อยน้องอดอยาก ยี่สิบว่ะ เสื้อผ้าขาด ขาดกันหมดทุกคนเลยปะเนี่ย เปิดเข้าบ้านดูทำไม
ขาด
บัมอะ
เออ
walk out
มึนนะมึน
เออเหรอโอ้โหแม่งรวยจริงๆเลยว่ะ
อ่า
<chuckles> เศรษฐีอะลูกเศรษฐี <chuckles>
เมืองคนรวยจริงๆฮะ
กินร้อยห้าสิบกินร้อยห้าสิบรัวๆเลย
แต่มันได้สุขภาพ
มีทุกคนไหมเนี่ยสัตว์เลี้ยง ไม่มีดิโรบอทไม่มี
เออแบบไม่มีเขาไม่ต้องมีภาระที่ต้องดูแลว่ะ
<chuckles> ไม่ต้องเจียดเงินไปให้อาหารน้องใช่ไหม <chuckles>
เออ
แต่เรารักน้องว่ะรักน้องรักปลารักซากุระ
ไม่ทำให้น้ำขุ่นด้วย
<chuckles>
ไม่ใช่ละสโลแกนอยู่ไหนวะนั่นน่ะ
เฮ้ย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 ซื้อของ <chuckles> สโลแกลเปล่า
ทำไมของมันลดราคา
เออมาแล้วว่ะ
ทำยังไงถึงจะลดราคา
ตาชีเปลือย อ้าวไม่เป็นหิมะแล้วว่ะโมช่วยด้วย
นะฮะ อ้าวหิ
<chuckles>
มนุษย์หิมะมึงแปลงร่างแล้วเหรอละลายเหรอ
พีหนึ่งนะครับดูจากชื่อผมเล่นพีหนึ่งนะซื้ออาหารให้น้องก่อน
ละลาย ละลายเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวซื้ออาหารน้องไม่ได้ใส่เสื้อผ้าก่อนมาทำงานก่อนมาทำงานจ่ายเงิน
อือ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 
โอ้โห
อือรวย
สุดจริงๆครับคนเนี้ย
บัณฑิต ให้บัณฑิตจบใหม่
บัณฑิตจบใหม่ว่าไงโล้น <laughs> พี่โล้นคือโมนะพี่โล้น
ว่าใครโล้นฮะ
<chuckles>
นี่เลยแล้วคุกกี้อ่ะคุกกี้กูไปไหนอ่ะ
ทุกที่หายโดนกินไปหมดแล้ว <chuckles> ทุกอย่างมันกลับคืนสู่ธรรมชาติหมดแล้ววะ <chuckles> เฮ้ยเดี๋ยวลืมกินข้าว
อ้าวถึงจุดพลิกผันหรือเปล่าเนี่ยพลิกผันแล้วพลิกผันแล้วนะเนี่ย
<laughs> ไม่ <chuckles> ฉันลืมกินข้าว
เนี่ยกูปล่อยแมวไม่ได้กินข้าวมาสัปดาห์กว่าๆแล้วเนี่ยตายห่าแล้วกู
โอ้ย shit holy shit
ไม่เบานี่
บราวนี่อยากกินบราวนี่ป่ะจ๊ะ
บราวนี่
ฮะอะไรวะ
ที่ตุ๊กตาหมีอะนะ
อันนี้คืออะไรวะ
เฮ้ยชงอยู่เร็วเร็ว
<laughs> ยก <laughs> ปล่อยค้างแม่งเลย
เร็วบราวนี่ไง บราวนี่ เดียอุตส่าห์ชง
<laughs> แป๊บหนึ่งดูของซื้อก่อน
ทำไมคุณคุณอ๊องอะคุณรับมุกไม่ผมไม่ได้อะทำไมอะ
ไม่มีรถเลยว่ะ <chuckles> ช่วงนี้ตันอ่ะ
ตันเหรอ
ช่วงนี้สมองตันอ่ะโทษทีนะ
ตันนี่ใช่ที่เข้าไปในซอยแล้วมันไม่เจอไม่เจอทางออกเปล่า
นั่นมันซอยตัน
เฮ้
<chuckles>
ยมันต้องอย่างงั้นโอ้โฮกูละภาคภูมิใจ
เออชิบหายละเออเรียนจะจบละช่างแม่งน้อยซื้อของเข้าบ้านสักหน่อยโอ้ยหมาเพชรแล้วแซดเพชร
โอ้หมาหมาหมา หมาแซด
แมวดิ
แซด
มึงไปซื้อหมาเลยนะกูติดใจหมาวะ
แซด
<chuckles> ซื้อแมวมาทำไม
แซดแมวอะ
คนรักแมวเหรอโม
อืม เป็นคนรักสัตว์
อาหารไม่ซื้อให้น้องเหรอ ซื้อแบบครันอัลสตาร์ด้วยว่ะ
ไง มันซื้อให้แล้วเนี่ย ไม่ร้อง
เปลี่ยนงาน เปลี่ยนงาน
อ้าว
คือใช้อยู่นี่โอ้โห
อ้าวเปลี่ยนไม่ได้ อ๋อ
<chuckles> เป็น butcher ก็เป็นไม่ได้
โอ้ เออก็เป็นได้ครับชีวิต
<chuckles> เฮ้ย ทุกคนเขาจ่ายหนี้กันหมดแล้วว่ะโม ไม่ได้แล้วว่ะ
เออ ก็ถูกต้องนะ
เราจะไปติดหนี้เขาไม่ได้ว่ะ เลื่อนขั้นแล้วว่ะโปรอะไร
นั่นดิ
processor professional trainer <chuckles>
อืม
เรียนด้วยเอาเนี่ยเอา อย่ามีแต่ muscle ในหัว
โอ้โฮ
อุ้ย เรียนสูง เรียนสูง ไอ้นี่ กินไปเด็กกิน
Mussel นี่มัน ที่มัน ที่มันเป็น เป็นเห็ดเปล่า?
อะไรวะ นั่นมัน mushroom <chuckles>
เฮ้ย ผิด ผิดมุกแต่ก็ได้ โอ้ นั่นมัน Truffle
<laughs> โอ้โห นั่นมันฝัก นั่นมันบัฟเฟิล <chuckles>
Truffle เฮ้ย
เดี๋ยวไปทำอะไรลืมเนี่ยวัฟเฟิลเนี่ย
<laughs>
<chuckles> ลนเลย อ้าวโห ต้องทำงานจ่ายหนี้ว่ะ
เออ
ช่างแม่ง ไม่เป็นไร ทำงานจ่ายหนี้ก็ได้ ทำที่โรงเรียนอยู่แล้ว ได้รวยว่ะ
จะเอาการศึกษาเข้าสู้เหรอมึงเนี่ย ฮะ
อยู่แล้วอ่ะ
การศึกษา
เสียเงิน ใบแจ้งหนี้ยังไม่ได้ไปจ่ายเลย หายละ
เออว่ะ ลืมเหมือนกัน ตายแล้วเป็นหนี้เป็นสิน มันก็อยู่ที่คนบริหารประเทศอะเนาะ เนาะ เรื่องแบบเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
<chuckles> จบเลยนะ
<chuckles>
อย่างนี้จบเลยนะ
เฮ้ย มึงเล่นขนาดนั้นแล้วกู เล่นแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก นะ
เรื่องนี้ต้องเล่นให้เด็กมันดูป่ะ ทำงานยาวๆเลยก่ะ
กูว่าเปลี่ยนชื่อคลิปเถอะ มาดูกันว่าคลิปคลิปนี้ แค่คลิปคลิปเดียวจะทำให้ช่องเราปิดหรือเปล่า
<chuckles> ใคร <chuckles> ไอ้คลิปคลิปนี้ใครจะเป็นนายก <chuckles>
โอ๊ย
จัดมัน จัดวันเกิดให้น้องหมา น้องแมว
อาหารหมดแล้ว
ให้อาหารหมด
อ อืม อืม ทำอะไรไม่ถูก
เก็บเงินยาวๆแล้วตอนนี้ ซื้อตู้เย็นก่อน จะได้แบบฟูๆขึ้นเยอะ อาหารน้องหมดอ่ะ
ตังค์ซื้อเนี่ย เออ ลืมซื้ออาหารให้น้อง
ไม่ต้องเรียนสิบเจ็ด วีค เฮ้ย หนึ่งล้าน follower <chuckles> เอาหมาไปถ่ายคลิป <chuckles>
ฮอตอะ
อย่างฮอต
เป็นยูทูบเบอร์ ทำไมช่องเราไม่ฮอตเหมือนเขาบ้างอะเนี่ย
<chuckles>
ฮะ
บอฮูเหมือนกัน เฮ้ย
ฮะ
เยอะนะเนี่ย มันเตรียมแล้วอ่ะ
ฮอต ต้องกดแล้วท่านผู้ชม ต้องกดซับไปแล้ว ต้องกดซับไป
ใช่อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ สับตะไคร้อ่ะ สับ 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 อ่ะ
อะ สับให้เป็นตะไคร้
ใช่ อุ้ย เสื้อผ้าขาดแล้วป่ะหนู ไปดูยูเอฟโอที่
อย่าลืมเอาโค้กโซดา
สเตเดียม โค้กอะไรหรอ
สับตะไคร้
ไม่ โค้กมวย เออ
เฮ้ย
<laughs>
เนี่ย เนี่ย เราอะ เราอย่างเงี้ย มันลำบากคนตัดนะรู้ไหมเนี่ย ไม่ตัดแล้ว กู กูไม่ตัดเลยแล้วกัน
<chuckles> ไม่ได้ <chuckles>
ได้ ได้ ทำไมจะไม่ได้
ไม่ได้ <chuckles>
ปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละนะ คนดูเนาะ
เออ <chuckles>
ปล่อยให้คนดู
ไม่ดีหรอกโอ้โห นักธุรกิจพันล้าน
รู้ ๆกันไป เฮ้ย ทำไมมันรวยกันจัง
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้นี่ก็เรียน
โอ้โห
เก่ง เรียนเก่งจังเลย
<chuckles>
เก่งเหลือเกิน
ฉลาดไปหมดแล้วตอนนี้ อืม บ้านอยู่เป็นสุข สุขีปรีดา ยังไม่ได้อีกเหรอ? แป๊บนึงไปดูแป๊บ โห เลื่อนขั้นอีกแล้วว่ะ
แล้วผมที่ไม่เคยจ่ายค่าเช่าบ้านเลย <chuckles> ค่าเช่าบ้านไม่เคยจ่าย
<chuckles>
เฮ้ยทำไมมันลดอะ
โต๊ะลดราคา โอ้โหอ่านหนังสือ
เฮ้ย อยากลดบ้าง
เก้าสิบบาท
ยังไม่เคยได้ลดเลยนะ
เออ พี่ได้ซื้ออีกใช่ไหม ไม่มีตังค์แล้ว
มีแล้ว ซื้อแล้วมึงอะ
<chuckles> มีความสุขที่สุดแล้ว
อย่าบอกนะ โอ้
<laughs> โอ้โหเสียเงินอีก
What the What
<laughs>
the hell dude
เฮ้ยเดี๋ยวกินข้าวยังวะถึงเวลาหมดวีคหรือยังจะได้ไปซื้อข้าว ซื้อของเข้าบ้าน <chuckles>
ชีวิต ชีวิตทั้งชีวิต
ชีวิตทั้งชีวิตฉันหมดไปกับเธอใช่ไหม
อืม
<chuckles> เดี๋ยวคงจะได้เวลาของสุขภาพใช่ไหม
ทำงาน
เฮ้ยขโมยจะเต็มแล้วว่ะหัวใจ
กินเวว่ะ
ไม่นะ บริจาคให้ฉันที <chuckles> ฉันต้องเล่นอีกอีกเวงแล้วว่ะ
โอ้โฮนี่ก็รวยจัง
เราต้องเล่นอีกเวงแล้วว่ะ
แล้วโจรไปไหนหมดอะ โจรกลับไปแล้วเหรอ
กลับบ้านนอนแล้ว
ไหนไปแล้ว จริงอะ <chuckles>
เออโจรบอกไม่อยากอยู่แล้วว่ะ อยู่ไปก็โลกโลก <chuckles> ฉันต้องชนะให้ได้ อือ
อี
ยาเมเตกุดาซอยอาหารแมว เราไม่ได้ซื้อหรือเปล่าวะ เงินไม่มี
คนไม่มีตังค์ก็อย่างเงี้ยแหละครับ ปะโถ
เออ ไม่นะ โอ้มาโอ้
อุ๊ยซื้อรถเลยเหรอ
ซื้อรถเลยว่ะ
โอ้
โอ้โหรวย
โอ้
โอ้
ว้าว
โคตรเร็วเลย <chuckles> โอ้โห
ความเร็ว
การเดินทางนี่เป็นเรื่องขี้ประติ๋ว
คุณยายใจดีนะเนี่ย
คุณยายครับ คุณยายโอ
คุณยายใจดีเอ้
ขอบคุณครับ
อคุณยายใจดี
หมากูแซดเลยสัส
<laughs>
แป๊บหนึ่งใส่เสื้อกัน โอเค
อือ
ซื้ออาหารหมาด้วย ไปทำงานสักแป๊บหนึ่ง
ทำไมมันมีมันไม่มีตังค์กินข้าวไม่ใช่เหรอ ทำไมมันถึง มันถึงไม่ลดวะ งงตรงนี้แหละ
ฉันรวยยังไงล่ะ
ตรงนี้แหละนะ
เพราะว่าฉันรวยยังไงล่ะ ทำไม่ได้ โอเคงั้น
นี่แหละ
เฮ้ย จะ จะทำได้แล้วนี่หว่าอีกนิดเดียว เรียนต่อได้วะ ไม่ละกัน
ไม่กินข้าวเหรอ ไม่กินข้าวเหรอ?
ไม่มี ซื้อไปแล้วในตู้เย็นอ่ะ
อ๋อ เออว่ะมันซื้อตู้เย็นนี่หว่า
โอ้ เฮ้ยส่วนหมูขึ้น
ลืมราคา
อ่า สัตว์ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <chuckles> หน้าม้า
เฮ้ย อย่าเศร้าไปหนูน้อย นี่มา
มันต้องเล่นอีก โยกไปอีกทางแล้วว่ะ หัวใจคงตามไอโมไม่ทัน ได้เลยว่ะโมได้เลยว่ะ
เฮ้ยคุณ คุณ Happy ว่ะ
คุณเล่นอย่างนี้กับผมอย่างนั้นเหรอ
ชายลั้นลาว่ะ
ได้เลยมันไม่เรียนต่อทำเงินอย่างเดียวตอนนี้ปั๊บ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  วีคสุดท้ายเข้าโค้งสุดท้ายแล้วว่ะห้าวีคอีกห้าวีค
แหลกว่ะ
relax หนึ่งที relax เบาๆ <laughs> เฮ้ยเกมจะพลิกงั้นเหรอ
อือฮึ เฮ้ย ไอ้เนี่ยมันเต็ม
ไม่ดีมาก
สอง ด้านแล้วเหรอ การเงินมึง เดี๋ยว
<laughs> เนี่ยแหละมหาเศรษฐีของจริงละ
ไม่ทันได้ดูมันเต็ม สอง ด้านแล้วว่ะท่านผู้ชม
<laughs>
เจี๊ยด แล้วมัน ใครมันจะชนะมันได้วะเนี่ย
<laughs> ไม่ก็เหลือตั้งสองอย่างไง
โอ้
เจ้าก็จะเต็มสองด้านเหมือนกันเนี่ย
โฮ เออ
โอ้โห <laughs> โคตรพ่อโคตร
โอ้ เรียน มึงเรียนเก่งไปแล้วพี่ครับ
เหี้ย แม่งโคตร Roblox โอ้โหโอ้โหการ์ดเยอะการ์ดเยอะ
เกิน เกิน เกิน
เสื้อผ้าขาดด้วยโอ้ตุนหมูลง
โอ้ตุดหมูราคาลง เออ ๆโดนเยอะ
แล้วทำไมทองวะทองที่กูซื้อไปไหนละอุ้ยจะทองรอบด้านแล้ววะ
ๆโดนเยอะ มึงโดนขโมยบ้างดิ มึงโดนขโมยดีกว่าวะเนี่ย จริง ๆ นะ ลองสักทีอะ ขอร้องล่ะ
<laughs> โดนแต่ขโมยขโมยความสุขไปอะนิดนึง
ลองโดน ลองโดนขโมยตังค์ในธนาคารสักทีอะ กูว่าแล้วเนี่ย
<laughs> สามพันกว่าบาทอะอูฟูจัด
ฮาเลยอะ
อืมเปลี่ยนงานในช่วงใกล้ๆจะวีคสุดท้ายเอาเรียนอีกแล้วเหรอโอ้โหพวกนี้แม่งขยันจริงๆว่ะ
ต่อ เหี้ย สายการเรียน
รักเรียนจริง
ไอ้พวกนักเรียน เรียนเก่ง ไอ้คลั่งเรียน
ๆข้างรักหรือเปล่า
ไม่ คลั่งเรียนเนี่ยแหละ มันคลั่งเรียนเรียนเก่งเหลือเกิน
อ๋อ เรียนกลับมาเรียนต่อ
เบื่อ เบื่อมาก
กลับมาเรียนต่อให้เสร็จอีกครึ่งหนึ่งอะเออ
แพ้แพ้ในวันมา
มาแล้วว่ะ คนที่อู้ฟู่ที่สุดมหาเศรษฐี
โดนขโมย ขโมย
หมาเศร้าเลยโอ้โหเป็นไงเป็นไง
ขโมยโอ้โฮ แม่งเอ๊ย เก่งจริง
เอาเงินไปซื้ออาหารหมาเป็นโค้งสุดท้ายอะเจียดเงินไปซื้อให้อะทำงานด้วยอะ
อันนี้ วีก ที่เท่าไรอะ อันนี้ วีก ที่เท่าไรอะ
ยี่สิบเก้า
โอ๊ย อีก วีก หนึ่งเลย เฮ้ย อย่ามาอู้ฟู่แถวนี้
<laughs> อู้ฟู่อย่างเดียวแล้วจ้ะหมาเศร้า
มาเศร้าอีก
น้อง
อาเต็มสักด้านหนึ่ง เฮ้ย ไม่เต็มเลย
<laughs> เหลือตั้งวีคนึงวีคสุดท้ายแล้ววีคหน้าฉันจะทำให้มันดีที่สุดฉันจะต้องชนะเกมนี้
อะไร เป็นอะไร เป็นไรลูก เป็นไร
<laughs>
เหี้ยสุดท้ายเอาไงดีวะ
<chuckles> <chuckles>
ทำอะไรไม่ถูกแล้วแป๊บนึงนะ
<chuckles>
นะ
เจ้าจะหมดวันไปกับการทำเงิน สี่สิบเอ็ด บาท สู้กับมหาเศรษฐีอย่างข้างั้นเหรอไอ้นี่ก็น่ากลัวเนี่ย แม่งจะทองหมดแล้ว
รวยไม่ไหว
โอ้ย เฮ้ย โดนมั่งมันเงินออก หมดเงินไปเลย เพชรแม่งทอง ตาเพชรถ้วยทองวะเนี่ย
โอ้มึงไม่ต้องมาพูดเลยนะ มึงไม่ต้องมาพูดเลย
<laughs> เฮ้ย เริ่มฝากกันแล้วว่ะ <chuckles>
โอ้ฝากตังกันเก่ง
ฟูฟูอ่ะ ทองสองด้านว่ะอุ้ย
เราที่เป็นแค่ คนธรรมดา ทำงานหาเช้ากินค่ำ
<chuckles> กินไปเด้แบมไปหัวใจ ต้องเอาเงินไปโยคะซะหน่อยดีกว่า กายบริหาร <chuckles> บริคะเยอะๆ จิตจะได้แจ่มใสนะโมนะ โยคะเยอะ
เข้าไปเข้าไป
ๆ โอ้โห ยอมใจจริงๆเลยว่ะ โอ้ my god
การเรียนมึงนี่สุดจริง
โอ้โห โอ้โห
พอหรือยังลูกโอ้โหทองฮะ
โอ้โห โอ้โห
ทองกันแม่งทุกคนเลยตอนนี้
มาแล้วว่ะ วีคสุดท้ายว่ะ ต้องทำให้ดีที่สุด
โดนอะไรสักหน่อยเหอะวิสุดท้ายมึงเนี่ย
<chuckles>
ไม่โดนอะไรเลยห่าเอ้ยตายแล้ว โอ้ยทำงานเก่งทำงานเก่งเหลือเกิน
วีคสุดท้าย
เฮ้ย โยคะเฮ้ยโยคะเฉยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ ทำได้แค่นี้เหรอนะ
เกลียด
โอ้โห เกือบเต็มลูกหลอด
ตาย
<chuckles> ฉันได้ผู้ชนะแล้ว โอ้โห
โอ้โห
วีคสุดท้าย <laughs>
จอน จอนลูก หนูแค้นเคืองอะไรพี่หรือเปล่าเนี่ยฮะ ฮะ
<laughs> วีคสุดท้ายยังโดนปล้นเหรอ
หนู
<chuckles> โอ้โห
แล้วโอ้โหแล้วหมาแล้วแมวโอ้ตาย
<chuckles> ได้แล้วว่ะ คนที่จะเป็นตุ๊ด <chuckles> ในคลิปต่อ <laughs> เตรียมตัวนะโมนะ
เออ
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> เฮ้ย เฮ้ยทองสองด้านว่ะ
เอ้ย เฮ้ย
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 จะแข่งเหรอ
เอาเว้ย เอาเว้ยแข่งโชคแข่งลาภเว้ย
<chuckles>
แม่งไม่ได้ตอนนี้
มาเสียเที่ยว มาดีครับ
อ๋อไม่มีอะไรเลย
เรียนว่าเรียนต่ออีกป่ะ <chuckles> ทำอะไรไม่
เออ จบแล้ว
ทำอะไรไม่ถูกบอกไม่ถูก
เออจบแล้วอา
<laughs>
<laughs>
เสื้อผ้าขาดด้วยหนึ่งที หมาเศร้า หมาเศร้า
ตังค์ไม่มีเลยสักแดงด้วยอ่ะ <laughs>
<laughs>
แพ้แล้ว ขอเอาหุ่นชนะก็ยังดีหุ่นชนะก็ยังดี
ได้แล้วครับ <chuckles> ฉันได้คู่ ที่จะกลายเป็นตุ๊ดในคลิปต่อไปแล้ว
<chuckles>
โห มึง เรียนอะไรขนาดนั้นวะ <chuckles> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เงินก็มานะ โอ้โห เงิน แต่ยังไงก็สู้มหาเศรษฐีอย่างพี่ไม่ได้หรอก เฮ้ยหมาคาหมาคาบเงินมาให้
เออ
โคตรสวย
ไม่ เออ
เออน้ำท่วม
เหรอ
<chuckles>
อา
โหถ้ามีรถน่าจะสบายกว่านี้หรือเปล่าวะ ไม่หรอก
ไม่รู้อะ รถมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นน่ะ
มันแค่ช่วยเรื่องเดินทางเฉยๆแต่เวลาเราทำงานหรือทำอะไรก็เยอะรถเยอะอยู่ดิ
คน
ทำอะไรมึนนะ
เลย
หลอน บอทหลอน
หลอนใน ในตาสุดท้าย
<chuckles> เรียนอีกแล้ว
ยังเรียนต่ออีกเหรอ?
มาแล้วว่ะ คุณผู้ชมครับ เรามาดูกันดีกว่า ว่าคลิปนี้ใครจะคลิปหน้าใครจะเป็นตุ๊ด <chuckles> มาแล้วว่ะ หัวใจว่ะ ใครเยอะ เฮ้ย โมสามพันว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการเรียน
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่จริง
เออเออ อุ๊ย ไอ้หุ่น
ไม่จริงนะ โอ้โหความสุข
เออ
เฮ้ย ไม่จริง
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> อย่าเอาเงิน
เฮ้ย ไอเดียมันมีเงิน มันมีเงิน
เออเฮ้ยบอทแม่งเยอะว่ะ
โอ้ยไม่มีเงินเลย
โอ้ยทะลุทะลวง
อา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอทยังน่ากลัวบอทยังน้ำอยู่
เออ
เงินว่ะต้องพี่อยู่แล้ว
เฮ้ย
พี่ ใช่ไหม
โอ้
นั่น
โอ้โฮ
<chuckles>
โอ้
ยังยังยังอะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไรอะ
หมวกเหรอ ไอชีโมได้โมได้
โอ้
เฮ้ย ฉันจะนานแล้วล่ะ <chuckles> วายใครได้
ว้า
เฮ้ยเอ้ยเย้ เรียบร้อยขึ้นที่หนึ่ง <chuckles>
โอ้ แล้วทำไมกูมาอยู่สุดท้ายเลยวะเนี่ย
เออ โอ้โห เรียบร้อย เนี่ยแหละครับ <chuckles> สุดยอดเลยครับ
ไม่ต้องกด sub ไม่ต้องกดไลก์
สูสี
ไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้น วันนี้ขอตัวลาไปก่อน
<chuckles>
สวัสดีครับ
ตุ๊ดคู่นะ
ตุ๊ดคู่
<chuckles>
ก็จบกันไปแล้วนะครับ
<chuckles>
กับ No Time to Relax
ทูรีแลกได้ผู้แพ้แล้ว <chuckles>
ครับ ใคร ใครที่ชอบก็กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์ไปด้วยนะ แล้วก็ไม่ต้องกด
ครับ
sub กดไลก์ก็ได้นะ
<chuckles> กดซับด้วย
คลิปนี้มัน
<chuckles>
ไม่มีใครกดหรอก เอางี้ดีกว่า
<laughs>
ยอด sub ไม่ถึง สิบ หรอก ถ้าไม่ถึง สิบ ไม่ถึง สิบ กู กูไม่เป็นตุ๊ด กูไม่เป็นตุ๊ด ไม่เป็น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องยึดติดกฎแรก
ไม่เป็นไม่เป็น No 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 ไม่ถึง
<chuckles> ไม่ได้
สิบ ไม่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นแล้ว
<chuckles> ไปเลยเจ้าผู้แพ้
<laughs>
<chuckles>
ไม่ทาง ไม่ทาง
ผู้แพ้ต้องทำตามกฎของผู้แพ้ <chuckles> บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย ไปแล้ว
สวัสดีครับ อย่าลืมกดซับช่องด้วยครับผม มาคลิปหน้ามาดูกันว่า <chuckles> โมจะเป็นตุ๊ดได้มากแค่ไหน <chuckles> บ๊ายบายครับ
เออครับ